ป้าพี่น้องสงกรานต์ประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วพี่น้องปีเอ่อสองพันยี่สิบห้าเนาะทุกคนเบิ่งเอาเนาะมีแต่ชาวต่างชาติมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะมาชาวจีนส่วนมากนะมาเล่นสงกรานต์ประเทศไทยเนาะโอ้โหคึกคักขนาดทุกคนน่ะนี่เบิ่ง นี่ก็คือบรรยากาศอยู่แถวสีลมแถวศาลาแดงเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าคึกคักแฮง เอ่อมื้อนี้ก็วันที่เอ่อ สิบสามนะทุกคนซึ่งกำลังคึกคักเลยตอนนี้นะเนี่ย ป๊าดเต็มถนนเขาปิดถนนเลยพี่น้อง ก่อนอื่นกะป้า ก่อนอื่นกะกราบสบายดีหมดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสาวลาวอุดมไซในมื้อนี้เนาะทุกคน ใครที่ว่าเบิ่งนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อมื้อนี้สาวไลก็มาเล่นสงกรานต์เนาะเนื่องจากเอ่อวันหยุดเนาะทุกคนก็ได้หยุดนำเขาเนาะมื้อสงกรานต์เนาะก็ได้มาเล่นอยู่แถวสีลมแถวศาลาแดงเด้อทุกคนเลย นี่ ขอให้สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปสาวลาวอุดมไซขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อทุกคน เฮ็ดหยังก็ค่อยได้สิ่งนั้นสิ่งที่หวังเนาะทุกคนเนี่ยสาวไลมาเล่นมื้อนี้บอกได้เลยว่าเอ่อตื่นเต้นแฮงม่วนแฮงเนาะมื้อนี้นะ ม่วนแฮงเล่นสงกรานต์อยู่ประเทศไทยเนาะอยู่บ้านเฮานะบ่มีได้ทุกคนแบบนี้นะ อยู่สปป.ลาวนะ ที่เต็มตามถนนหนทางแบบนี้บ่เคยเห็นเนาะทุกคนอยู่สปป.ลาวแต่ว่าอยู่นี่นะโอ้ เขาก็จะขายเอียงหลายสิ่งหลายอย่างเนาะปืนฉีดน้ำเนาะทุกคนตามถนนหนทางก็ราคาบ่แพงเนาะทุกคน นะ แล้วแต่อันใหญ่อันน้อยเนาะอ่า จะอยู่แถวนี้แหละโอ้คึกคักแห้งตอนนี้น่ะกำลังม่วนเลยพี่น้องเอ้ยใครที่ว่า ได้หยุดเนาะก็มาได้เลยเนาะทุกคนอยู่แถวสีลมเนี่ย อ่าคนไทยเขาจัดจัดหนักจัดเต็มอะไร นี่นะ บ่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆก็คือเขาเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ชื่นชมเนาะ นี่ สาวส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวเด้พี่น้องเอ้ยที่มาเล่นนะป๊าดเขาน่าจะเอ่อชื่นชอบเนาะ การเล่นน้ำแบบนี้นะแต่คนไทยก็จัดเต็มนะเต็ม จัดหนักจัดเต็มเลยให้ชาวต่างชาตินะก็ประมาณห้าหกวันนะประมาณเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกฮอดวันที่สิบหกป๊าดพี่น้องจัดตั้งหกวันป๊า ดพี่น้องเลย ค่อยค่อยสิทำ เออมื้อนี้ก็มากับเอ่ออันนี้เนาะทุกคนสาวสาวจอยสวรรณเขตเนาะทุกคนเนี่ย กะน้องบอมบานาเนาะทุกคนน้องสาวบอมบานาเนาะ มาเล่นกันสองคนเนาะมื้อนี้นะ มาเกือบหากันบ่เห็นพี่น้องเลย มาเพราะว่าคนมันหลายเพราะเนาะก็ต้องได้นำคนกันยันมันหาบ่เห็นน่ะล่ะ มื้ออื่นก็ไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะมื้อนี้ก็เต็มที่เลยมื้ออื่นก็ไปต่อเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะเราต้องได้ไปอยู่แล้วเนาะทุกคนบ่ผิดหวังเนาะบ่คาดหวังเนาะทุกคนบ่ผิดหวังเนาะเนี่ยเราต้องไปเนาะทุกคนเพราะว่า ปีหนึ่งมีอ่ะมีเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนต้องจัดให้เต็มเนาะเพราะว่าอีกอย่างเราก็ได้หยุดเด้อยู่บ้านเราจักหน่อยเราเมื่อบ้านเราสิบ่ได้เล่นแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยใครที่ได้หยุดก็มาเล่นให้เต็มที่เนาะ เพราะว่าอีกอย่างเล่นสงกรานต์มันก็บ่ได้เสียเงินเสียหยังทุกคนแค่ไปเล่นน้ำเนาะ ม่วนซื่นนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดๆของถนนสีลมพี่น้องเอ้ยเอ่อของวันที่สิบสามเนาะ คนส่งน้ำแข็งก็สิมาได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ขาดเลย หน น้ำเขาก็บ่ได้หดน้ำเปล่าน้ำซื่อๆได้น้ำอุ่นเด้เนาะเขาเอาน้ำแข็งใส่เบิ่งเอาหั้นเนาะน้ำเย็น เบิ่งเขาเล่นแบบโอ้เป็นตาม่วนแฮงทุกคนลองเข้าไปนะป้าม่วน แบบเต็มที่เลยนะ ชาวต่างชาติเขาก็มักเด้อ เบิ่ง เขาก็มักเล่นเด้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะเต็มแต่ชาวต่างชาติ เต็มที่แล้วเพราะว่าคนไทยใจดีเนาะทุกคนน่ะ มาเล่นน่ะบ่บ่บ่ต้องย้านว่า เกิด สิ่งอีหยังที่เราบ่พอใจอะนะ บ่ต้องย้านเรื่องนั้นเนาะ นี่ ปา มาฝั่งนี้อีกก็เต็ม กะสิปรับประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเอ่อคลิปสาวไล่อันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สาวไล่หน่อยเด้อคลิปนี้สาวไล่ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนครับสบายดี